เราอยู่กันที่ร้านฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่80 บาทครับผมโอ้ยโอ้คนโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมคนแบบเต็มร้านนะครับเรามันระดับโลกนะครับเราต้องกินเยอะๆนะครับผมโอ้นี่โคตรน่ากินเลย โอ้ลูกชิ้นเขาเยอะจังเลยว่ะตักไม่หมดสักทีเนี่ย โอ้อันนี้น่าจะอร่อย ลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ครับผมโอ้โห ลูกชิ้นกุ้งครับ ไอเราก็ใส่ลูกชิ้นได้ด้วยสิ ลูกชิ้นนุ่มมาก อร่อย ลูกชิ้นแคะโคตรดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับผม วันนี้ครับคุณผู้ชมกระแสโด่งดังมาแรงมากในโลกโซเชียลแคมตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ร้านฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่80 บาทครับผมโอ้ย80 บาทลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ไม่อั้นโอ้โหวันนี้เข้าขายสอนธุรกิจอีกแล้วดิใช่ไหมในวันนี้ครับผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาตามกระแสกันนะครับผมกับลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่80 บาทแต่ว่าหน้าตาเมนูอาหารจะเป็นยังไงและมันจะเยอะคุณภาพดีสักแค่ไหนในราคา 80 บาทก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมตามมาครับตามมาโอ้คนโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมคนแบบเต็มร้านนะครับเราก็มาช่วงกระแสที่มาแรงด้วยดินี่แบบว่าใครจะมานี่ต้องจองคิวด้วยนะเท่าที่ผมดูนะจองคิวข้ามเป็นวันเลยนะคุณผู้ชมนี่ไงพี่เจ้าของร้านผมเจอแล้วสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรนะครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้พี่ผมขออนุญาตมาถ่ายรีวิวพี่กินร้านพี่หน่อยแบบว่าสอนธุรกิจเบาๆพี่
ได้ครับ ยินดีครับ
ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตพี่ไว้ก่อนเลย
ยินดีครับยินดีครับ
ร้านพี่เป็นบุฟเฟ่ลูกชิ้นปลา
ใช่ครับ
เนี่ยตรงข้างหลังผมเลยคือตักได้ไม่อั้น
ยินดีครับไม่อั้นครับ
แล้วก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วย
ไม่อั้นเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อั้นลูกชิ้นปลาก็ไม่อั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
80 บาทจริงๆเหรอพี่อันนี้คือไม่คิดเพิ่มแล้ว
จริงๆครับ ไม่คิดเพิ่มแล้วครับ
ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลาด้วยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาก๋วยเตี๋ยวพี่เอาทุกเมนูเลยครับผม
ได้
แล้วก็ลูกชิ้นปลาตรงนี้คือผมตักเองได้เลยไหม
ตักเองได้เลยครับแต่สำหรับคุณเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ดีกว่า
พี่เขารู้จักผมอ่ะคุณผู้ชมเขารู้จักผมนะครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวระหว่างเรารอก๋วยเตี๋ยวเรามาตักลูกชิ้นปลารอนะครับผมอันนี้เป็นลูกชิ้นปลากลมใช่ไหมครับพี่ ลูกชิ้นปลากลมครับผมไปเลยครับผม เรามันระดับโลกนะครับเราต้องกินเยอะๆนะครับผมอุ้ยพี่จ้าพี่ฝากนะพี่ ต่อไปครับลูกชิ้นปลาลักบี้นะครับผมลูกชิ้นเขาก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แบบ โอ้เยอะมาก ลูกชิ้นปลานุ่มๆเลยอันนี้ถ้วยที่2ครับผมพี่แจ๊คฝากหน่อยนะครับอันนี้เป็นลูกชิ้นแคะครับผมลูกชิ้นแคะเต้าหู้ขาวชื่ออะไรวะลูกชิ้นแคะไม่เคยกิน
แต่ใหญ่นะครับพี่แคะ
ใหญ่ใหญ่ อันนี้เป็นปลาเส้นต้มนะครับอันนี้เฮ้ยเหมือนหมูยอเลยว่ะเป็นปลายอหรือเปล่าวะอันนี้เป็นปลาเส้นทอดนะครับผม พี่แต้ฝากหน่อยครับขอบคุณครับพี่โอ้คนเยอะมากคุณผู้ชมคนโคตรเยอะเต็มร้านอ่ะอันนี้เป็นแคะเต้าหู้เหลืองครับโอ้นี่โคตรน่ากินเลย แคะเต้าหู้เหลืองนะครับ คุณผู้ชมอันนี้เป็น ลูกชิ้นแคะไม่มีเต้าหู้ มันเหมือนหมูเด้งที่เขาไว้ใส่ ในโจ๊กอ่ะ รู้งี้เอาจานยักษ์มาดีกว่าเนี่ยจานเดียวไปเลย เราเกรงใจร้านนะครับกินเยอะ เกรงใจแล้วนี่เกรงใจแล้ว ฝากหน่อยนะครับพี่ ลูกชิ้นกุ้งครับผม โอ้โหลูกชิ้นเขาเยอะจังเลยว่ะตักไม่หมดสักทีเนี่ย เมื่อไหร่จะครบ อันสุดท้ายครับผมอันนี้ลูกชิ้นแคะทอดโอ้โหอันนี้น่าจะอร่อย เดี๋ยวเขาก็เติมนะครับนี่เห็นไหมเขาเติมเลยเห็นไหม <laughs> มาแล้วขอบคุณครับพี่โอ้ย นี่ครบทุกลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะได้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันคุณผู้ชมอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นพี่อันนี้ผมไม่ได้สั่งนะพี่
ของต้อนรับครับ
โอ้พี่อันนี้เมนูอาหารครบแล้ว
ครบแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่อันนี้ 80 บาท
ครับครับยินดีครับ 80 บาททานได้อย่างนี้นะครับ
80 บาททานได้อย่างนี้เลยถ้าคุณกินได้นะ
ถ้าคุณทานได้ครับ
ถ้ากินไม่หมดปรับลูกละ50เมื่อกี้พี่เขาเขียนติดไว้หน้าร้านนะครับ
ลูกละ5 บาท
โอ้5 บาทโอ้ไม่ใช่50 หรอพี่
50 ก็โหดไปใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าลูกละ5 บาทก็ให้กลับบ้านด้วยแถมน้ำซุปให้ด้วย
อ๋ออุ้ยเฮ้ยงี้โดนปรับก็ดีดีน้ำซุปกลับบ้านด้วยโอเคพี่อันนี้ใส่ถุงเลยครับ <laughs> หยอกเล่นครับขอบคุณมากนะครับพี่แล้วเดี๋ยวผมกินเลยนะ
ครับครับ ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับมาคุณผู้ชมเดี๋ยวกินกันดูดิ มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับครบเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ครับผมโอ้โห มันเยอะมากไอ้ที่เราเอามาเราสั่งมาจะเป็นชามเล็กนะครับบริเวณตรงนี้แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ย1 2 3 4 5 6พี่เจ้าของร้านแถมให้พิเศษโดยที่ไม่ถามผมสักคำครับผมปะงั้นเรากินกันเลยไหมนี่ลูกชิ้นกุ้งก่อนไหมเอาที่เราตักมาก่อนนะครับเราต้องรับผิดชอบที่เราตักมาให้มันหมดก่อนนะครับเขาจะแถมให้ผมทำไมก็ยังไม่รู้แถมให้ซะเยอะเลยลูกชิ้นกุ้งครับ ไอเราก็ใส่ลูกชิ้นได้ด้วยสิอร่อยดิ อันนี้แค่เต้าหู้ครับผมมันมีเต้าหู้ขาวกับเต้าหู้เหลืองอันนี้เป็นเต้าหู้เหลืองนะครับอันนี้เต้าหู้ขาว ลูกชิ้นแคะนุ่มมากดีเลยเนื้อมันจะเหมือนหมูเด้งที่ใส่ในโจ๊กอ่ะ เฮ้ยอร่อยนะ เต้าหู้อ่ะแน่นกว่าลูกชิ้นอีกลูกชิ้นนุ่มมาก อร่อย ลูกชิ้นแคะโคตรดีครับคุณผู้ชม ต่อไปครับลูกชิ้นปลาครับผมอันนี้เป็นปลากลม โอ้ยปลากลมแบบนุ่มๆเลยอ่ะหอมกลิ่นปลาชัดเจน อันนี้รักบี้ครับผม มึงรับนะมึงรับนะรักบี้อ๋อ
ชิ้นนี่ลูกชิ้น
อ๋อ <laughs> เฮ้ยอร่อย อันนี้เป็นอะไรนะ ตือกล้วยต้นกล้วยต้ม
ไม่ใช่
อะไรนะ ถือกล้วยต้มทำไมเรียกยากจังผมเรียกลูกชิ้นปลาเส้นได้ไหม ปลาเส้นต้ม คนที่ร้านเยอะมากคนเข้าไม่หยุดแล้วก็แบบเดือดมาก อร่อย ถือกล้วยทอด อุ้ยอร่อย ปลาเส้นทอดก็ดี เดี๋ยวกินให้ดูทุกแบบก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปโซโล่ก๋วยเตี๋ยวละอันนี้ลูกชิ้นแคะทอดนะครับผม กรอบ
ตรงนี้จะใหญ่กว่าเพื่อน
กรอบนอกนุ่มๆในๆนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าลูกชิ้นแคะดีใช่ไหมอันนี้แคะล้วนไม่ใส่เต้าหู้ ผมว่ากินมาครบทุกลูกชิ้นแล้วชอบลูกชิ้นแคะที่สุดมันนุ่มๆเด้งๆแล้วก็หนึบๆมันหนึบๆอร่อยอ่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าจะได้เคลียร์พื้นที่อันนี้เป็นเส้นเล็กแห้งนะครับผมโอ้แห้งจริงด้วย จะบอกว่านอกจากลูกชิ้นจะดีแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ดี โอ้ยดู หมดแล้วหนึ่งครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยพี่อร่อยมากพี่อันนี้80 บาท
80 บาทครับ
พี่ไม่บวกเพิ่มผมเลยใช่ไหม
ก็ไม่บวกเพิ่มครับอันนี้คือตั้งใจให้อยู่แล้วครับ
จะถามพี่อยู่ว่าไอ้ที่เสิร์ฟมาเกินๆเนี่ยพี่ถ้าผมกินไม่หมดทำไง
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเราใส่ถุงให้ครับ
ใส่ถุงให้ด้วย
ครับ
แล้วนี่ผมจ่ายแค่80 บาท
ใช่ครับของคุณคนเดียว
อ๋อผมวันนี้นะครับผมวันนี้นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
พิเศษพิเศษนิดนึงนะครับผมโอ้ยขอบคุณมากเลยพี่ครับอร่อยมากเลยพี่
ยินดีครับ
อร่อยจริงนี่เดี๋ยวจัดเต็มพี่
ยินดีครับงั้นตามสบายเลยนะครับ
ได้พี่ ได้ครับขอบคุณนะครับมาต่อไปครับผมมาที่หมี่ขาวต้มยำครับผม
ครับ
ต้มยำดีมากคุณผู้ชมน้ำต้มยำหอมอร่อยมากอร่อยจริง เฮ้ยอร่อยเฮ้ยเฮ้ยอร่อย ต่อไปครับผมวุ้นเส้นเย็นตาโฟแห้งครับผมปกติขายข้างนอกแบบนี้น่าจะ40ขึ้นไป40 50แต่ที่นี่ครับบุฟเฟ่80 บาทกี่ชามก็ได้ลูกชิ้นอีกไม่อั้น โอ้ยปลาหมึกด้วยนะ เย็นตาโฟไปแล้วครับผมต่อไปครับผมเส้นใหญ่โฟน้ำ ของดีว่ะ ผมว่าตัวน้ำซุปเขาโคตรดีเลยครับคุณผู้ชม ปลาหมึกชิ้นโตๆอะครับ โอ้ยน้ำซุปเขาดีมาก อันนี้ต้มยำเส้นแบนเหรอแล้วก็ใส่เย็นตาโฟด้วยโอ้ยนี่โคตรน่ากินอ่ะโอ้ดูไป คือถ้าสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวจะได้เป็นปลาหมึกมาด้วย อันนี้ต้มยำโฟน้ำเมื่อกี้ต้มยำโฟแห้งเส้นหมี่เหลืองนะครับผมชื่อน่ากินเนาะต้มยำโฟอ่ะโคตรน่ากินอ่ะ โอ้โหโคตรดี อร่อยสุดๆก๋วยเตี๋ยวหมดไปแล้วครับตอนนี้ต่อไปลูกชิ้น ได้เวลา มิกกับน้ำ ใส่ผสมลงไปครับผม โอ้ โหขออนุญาตกินซ้อนจานนะคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัดนะครับไปครับคุณผู้ชมผสมกับน้ำต้มยำลงไป คือลูกชิ้นที่ร้านเขาอะมีเยอะมากคือกินสนุกกินเพลินไม่ใช่แค่ลูกชิ้นนะก๋วยเตี๋ยวก็มีอีกตั้งหลายแบบเลยแล้วคือ80 บาทคุณผู้ชม อร่อยไม่ซ้ำไม่จำเจครับแต่ไม่เจแน่นอนครับผม <laughs> มีปลานะครับ เอาจริงที่เราตักมาก็ถ้วยหนึ่งแบบนี้น่าเกินครึ่งโลป่ะ หนักนะเราตักมาก็เยอะแล้วแล้วดูพี่เขาใส่มา เกินไป รู้จักเราหน่อยเอาใหญ่เลยใส่มาเต็มที่ไม่ถามเราเลยนะครับผม <laughs> 5 ลูกไป โอ้โหจะหมดไหมเนี่ยวันนี้โอ้โห จริงๆขอแค่น้ำซุปเขาก็ได้ปะขอแค่น้ำซุปมาแล้วมากินกับลูกชิ้นมาปรุงกินเองอย่างเงี้ยนะอร่อยนะผมว่า มื้อนี้ไม่ต้องรีบเขาไม่จำกัดเวลา บอกเลยลูกชิ้นแคะแบบ number one คุณผู้ชมผมชอบมาก ยังไม่หมดสักถ้วยเลยลูกชิ้นอ่ะไอเราก็กินมาหลายถ้วยแล้วนะทำไมไม่ลดเลย ต่อ อุ้ยแคะโคตรดีอ่ะไอ้แคะทำไมเอ็งอร่อยอย่างนี้
ชมใช่ไหม
ไอ้เอาผมไป โอ้โหเพลินอ่ะเพลินอ่ะมีให้เลือกกินหลายแบบเบื่อแบบหนึ่งก็กินอีกแบบหนึ่งนะครับผมตอนนี้มากินคู่กับน้ำเย็นตาโฟ โคตรอร่อย พี่ไปสั่งน้ำต้มยำถ้วยหนึ่งได้ไหมน้ำต้มยำถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำเย็นตาโฟต้มยำถ้วยหนึ่ง น้ำซุปบดต้องเติมครับ ประทับใจมีความสุข
บริการดีเกิน
ระหว่างเรารอน้ำซุปนะครับเรามาทำน้ำจิ้มรอไหมสูตรแนทเลยครับน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้นะใส่พริกลงไปน้ำตาลนะครับผงชูรสนะครับผมพริกน้ำส้มนะครับ แล้วก็ทิพรสนะครับน้ำปลาแท้นะครับผมคู่ครัวคนไทยนะครับไม่เข้าสักทีนะ เอ้ยใส่ลงไปครับผมโอเค น่าจะพอปะสูตรไหนเนี่ยกูจะท้องเสียไหมเนี่ย <laughs> น้ำจิ้มสูตรอะไรก็ไม่รู้ แปลกๆ
นี้เป็นโฟยำ
โอเคเลยครับผมงั้นก็จัดไปครับกูปรุงน้ำจิ้มสูตรเลยไม่รู้ไม่อร่อย <laughs> ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเปลี่ยนเลย กินต้มยำดีกว่า อุ้ยอย่างนี้น่าจะดีกว่าเยอะครับเชื่อผม หมด2ถ้วยนะไป อู้ วันนี้ผมก็สั่งเกาเหลาพิเศษลูกชิ้นไม่ใส่ผักไม่ใส่เส้น <laughs> ลูกชิ้นล้วน <laughs> 80 บาท ชามนี้เป็นโลนะครับ <laughs> ชามเป็นโลคนกินจะเป็นลมจะตายแล้ว คือต้มยำเขามีความหอมแบบกากหมูมีความหอมของกากหมูเข้ามาด้วย คือไอตัวต้มยำเขาว่าผมจะบอกว่าแบบอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มไม่ต้องปรุงเลยแล้วดี โอ้ลูกชิ้นแม่งอิ่มไวว่ะ เท่ากับว่าของเราอ่ะ เหลือนี่5 ชามไอของเขาเนี่ยเหมือนเอามาประดับบารมีอะไรสักอย่างเหมือนเขาแบบว่ารู้ว่าอร่อยแบบอยากให้ห่อกลับบ้านไปให้ที่บ้านกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หมดแล้วนะครับผมอันนี้ชามนี้เดี๋ยวเอาน้ำซุปไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะพี่ต่อไปครับผมอันนี้เย็นตาโฟต้มยำ โอ้ย ซีดเลยตอนนี้ซีดเลยเมื่อกี้กูตักมาเยอะขนาดนี้เหรอเห็นถ้วยเขาเล็กไงเราลืมไปน้ำหนักลูกชิ้นมันเยอะ ลูกชิ้นแคะผมบอกเลยว่ากินกับอะไรก็อร่อย คือที่หนึ่งแคะล้วนๆเลยนะไม่ต้องมีเต้าหู้ด้วย พอเป็นเย็นตาโฟก็จะมีรสชาติแบบมีความเปรี้ยวเปรี้ยวขึ้นมามากกว่าต้มยำนะครับผม ไอ้ที่มันหนักๆสุดๆสำหรับผมในวันนี้นะแคะเต้าหู้เบิ่มๆนะครับ ตอนนี้กูนั่งดูเขากินแล้วเนี่ยกินจนเหนื่อยกินจนท้อครับผม เหลือจามกินได้แหละแต่ว่าจะให้ผมมานั่งกินหมดนี้เลยได้ไหมถามว่าหมดได้ไหม ไม่ได้ มึงก็พูดไป ก็อาจจะได้ครับแต่ว่ามันใช้เวลานานนะคุณผู้ชมเพราะว่าแกบอกว่าไงลูกค้าเขาแน่นแน่นร้านมากนะคุณผู้ชมล้นออกไปอ่ะเราก็ไม่อยากจะนั่งนานนะครับมันจะเกรงใจเราก็รู้สึกว่านอกจากวันนี้เราจะเกรงใจร้านแล้วที่เรากินนะครับเราก็เกรงใจลูกค้าคนที่เขามากินด้วยนะครับ เราจะไปกินคนเดียวหมดก็ไม่ใช่แต่หมดนี้กูต้องเอากลับนะเนี่ย <laughs> ผสม โอ้โห หนักแบบดัมเบลขนาดย่อมๆประมาณนั้น
6 คนน่าจะ
โอ้แค่ทอด ก็โอเคครับผมปกติชอบของทอดแต่วันเนี้ยชอบแคะไม่ทอดมากกว่าแต่แคะทอดก็อร่อย
หลายใจนะ
อ่ะไม่พอกันอร่อยพอกันแต่ต่างกันแค่ทอดกับไม่ทอดนะครับผม มันดีตรงที่เวลาเรากินไปบางทีเจอกากหมูกัดเข้าไปแล้วกึ๊บโอ้โหโคตรหอมคุณผู้ชมหอมน้ำมันถั่วเจมาก
เออตัวจริง
<laughs> เนี่ย กากหมูนะครับกับลูกชิ้นแคะ โอ้โหโคตรอร่อย ย้ายมาจะได้ดูสูงๆดูกินเยอะไม่งั้นเดี๋ยวดูกินน้อยนะครับ
เริ่มแผ่วนะเรา
มากอากาศมันร้อนด้วยคุณผู้ชมมันอบอ้าวนะครับบุฟเฟ่ต์80 บาททำไมเขาไม่ติดแอร์
80 บาท
ติดแอร์
ติดแอร์
จะได้เย็นๆไง
แล้วเขาขายอะไร
80ขึ้นราคาดิเป็น81ก็ได้นี่
กินเยอะมาก
<laughs> ผมหยอกเล่นนะคุณผู้ชมผมแซวพี่เจ้าของร้านเขาเล่นนะครับว่าเขาแอบหนีผมกลับนะ เอาตรงครับวันนี้พี่เจ้าของร้านเขาเสิร์ฟลูกชิ้นมาให้เราอย่างเงี้ยเหมือนจะบอกเป็นในๆว่าไงรู้ไหมร้านกูขายลูกชิ้น คือใช้ลูกชิ้นเสิร์ฟให้แล้วเอามาตะโกนพูดให้ร้านกูขายลูกชิ้น
แค่นั้นเลย
<laughs> พี่ก็ตะโกนดังไปเนี่ยตะโกนเยอะไปตะโกนมาซะแบบ1 2 3 4 5 6 6 ชาม เพื่อนช่วยกูหน่อยดีวะ
<laughs> จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
จะหมดแล้ว
ได้ไหมเพื่อนคำนึงไหม <laughs> พี่แจ๊พี่สักหน่อยไหมหิวไหมพี่
พี่ลองท้องไปแล้วครับ
แอบไปลองท้องก่อนด้วยกินลูกชิ้นอะไรไปพี่เมื่อกี้
แค่
อ๋อพี่แจ๊คการันตีครับว่าแคะดีจริง
เขาอยากดูนัดกินไง เฮ้ยหกลูก
ดู เห็นอะไรไหมเหลือแต่แคะอันนี้ชอบจริง ไป ก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้โอ้โห กับการสอนธุรกิจร้านฮั้วลูกชิ้นปลาแต่ว่าเหมือนกับพี่เจ้าของร้านเขาสอนเรากลับ ดูสิเนี่ยโอ้โหก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากตามผมมากินนะครับร้านเขาชื่อว่าร้านฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่80 บาทนะครับผมลิงก์แฟนเพจร้านผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมร้านเขาเนี่ยเปิดตั้งแต่8โมงเช้าไปจนถึง6โมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดเปิดทุกวันนะครับช่วงนี้ใครที่อยากตามมากินอันนี้ผมแนะนำว่าอยากให้จองกันมาก่อนชัวร์กว่าโอเคก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้านฮั้วลูกชิ้นปลานะครับบุฟเฟ่80 บาทวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายเงินแล้วก็อันเนี้ยเอากลับบ้านนะครับผมอันนี้ผมจองนะ ถ้าเอากลับกูขอจองแคะ อย่างอื่นใครเอาอะไรกลับเอาไปไอ้น็อตกูลุ่มชอบอันนี้เต้าหู้แคะบอกเลยแน่นๆจุกๆ โอเคครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้านะครับน่าจะไปทำอะไรที่ไหนไงต่อก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นพาคุณผู้ชมมาแบบรีวิวดูนะครับว่ามีอะไรให้กินมีอะไรให้ตักบ้างคุณผู้ชมด่าน้ำลายกระเด็นนะพี่อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงเรียกลูกชิ้นแคะอ่ะพี่อะไรนะเป็นคนแคะจากสโนไวท์มาแคะก็เลยตั้งชื่อว่าลูกชิ้นแคะ <laughs> เมื่อกี้เบนแอบชิมเบนลองชิมดูเมื่อกี้ทำหน้าผมเนี้ย ไม่งั้นผมจะเอาต้มยำมากินเหรอ ลูกชิ้นหนักมาก
ยกมือไม่ขึ้น
ยกมือไม่ขึ้นหนักหนักจริงไปกลับบ้านกันคุณผู้ชมไปดีกว่า